ไปดูการเปิดตัวของพรรคการเมืองกันหน่อยนะคุณก้อย
ใช่ค่ะ ไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมท่ามกลางบรรยากาศเรื่องของการเมืองที่มันร้อนแรงมากๆนะคะขณะเดียวกันค่ะทางด้านของพรรคเพื่อไทยเองนะเขาก็ออกมาเปิดตัว
ค่ะ อืม
สามสิบหก ว่าที่ผู้สมัครสสภาคกลางเลยนะ
เปิดอีกแล้วเหรอ เพราะครั้งที่แล้วเขาเปิดที่ภาคอีสานอ๋อนี่
ใช่ ใช่นี่ภาคกลาง
นี่ภาคกลางนะคะ
ใช่ค่ะทยอยออกมาเปิดตัวแล้วนะคะคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะคะหัวหน้าพรรคแล้วก็ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ไปพร้อมกับนายประเสริฐจันทรรวงทองสสนครราชสีมาเลขาธิการพรรคนายวิสุทธิ์ชัยนรุณนะคะสสพะเยาแล้วก็ประธานสสรวมไปถึงนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชสสกทมแล้วก็โฆษกของพรรคงานนี้เขาร่วมกันเลยนะแถลงเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยอันนี้ในพื้นที่ภาคกลางคุณผู้ชมเบื้องต้นมีทั้งหมด สามสิบหก ท่าน สามสิบหก ท่านเนี้ยจะอยู่ในพื้นที่ทั้งหมด สิบห้า จังหวัดนะคะแล้วก็เป็นการออกมายืนยันความพร้อมของพรรคเพื่อไทยที่พร้อมจะดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยทุกพื้นที่ด้วย โดยว่าที่ผู้สมัครสสเหล่านี้เนี่ยอาสามาเป็นตัวแทนของพรรคเพื่อไทยในการดูแลรับใช้พี่น้องประชาชนแล้วก็มีการเสนอตัวเข้าไปสู่กระบวนการสรรหาเป็นผู้สมัครสสของพรรคตามขั้นตอนของกฎหมายนั่นเอง นายแพทย์ชลน่านเนี่ยยังบอกว่าภาคกลางนะถือเป็นพื้นที่สำคัญของประเทศแล้วก็ถือเป็นแกนกลางและเป็นหัวใจในการพัฒนาประเทศว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยจึงเป็นเสมือนจุดเชื่อมของพรรคกับพี่น้องประชาชนเพื่อไปบอกกับพี่น้องประชาชนว่าเราน่ะจะต้องช่วยกันนำพาประเทศออกจากวิกฤตครั้งนี้ให้ได้ พรรคเพื่อไทยนะคะมุ่งมั่นที่จะส่งผู้สมัครสสให้ครบทุกเขตในพื้นที่ภาคกลางแต่วันนี้เนี่ยเราเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสในพื้นที่ภาคกลางสามสิบหก เขตเลือกตั้งซึ่งก็เป็นผู้อาสามาเป็นตัวแทนในการทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนส่วนผู้สมัครในพื้นที่เขตอื่นๆก็ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาผู้ที่เหมาะสมเดี๋ยวจะมีการเปิดเผยต่อไปต้องรอกันหน่อยนะคุณผู้ชมในพื้นที่อื่นๆเบื้องต้นเนี่ยนะคะสามสิบหกว่าที่ผู้สมัครสสภาคกลางสามสิบหกเขตเลือกตั้งเดี๋ยวในเขตอื่นๆเนี่ยเพื่อไทยเขาตั้งใจว่าจะลงครบทุกเขตเดี๋ยวมาดูกันเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วที่พูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
ประเทศไม่ได้ครับ แปดปีที่ผ่านมาเป็นตัวอย่างให้เห็น เลือกเพื่อไทยอย่างแลนด์สไลด์เท่านั้นถึงจะเป็นโอกาส สำคัญที่สุดครับ คำว่าแลนด์สไลด์ตรงนี้เนี่ยมันจะไปปิดการไปปิดกั้นกลไกต่างๆที่เขาวางไว้ในรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะการให้สวสองร้อยห้าสิบมาเลือกนายกรัฐมนตรี เราสู้กลไกนั้นโดยการใช้ สองร้อยห้าสิบ จากพี่น้องประชาชนคนภาคกลางช่วยกันเลือกนะครับเลือกเพื่อไทย ถ้าเราได้ สองร้อยห้าสิบ ผมเชื่อว่าสวจะไม่เลือกนายกรัฐมนตรี เป็นการปิดสวิตช์สวโดยพี่น้องประชาชน ก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนคนภาคกลางด้วยความเคารพครับเรามาร่วมมือร่วมใจกันออกจากภาวะวิกฤต ครั้งนี้ให้ได้ ผู้สมัครนะครับที่เราคัดเลือกมาวันนี้ สามสิบหก ท่านเนี่ยท่านเลขาจะได้กรุณา แจ้งในรายละเอียดต่อไป ผมในฐานะหัวหน้าพรรคครับต้องขอบคุณว่าที่ผู้สมัครทุกท่านนะครับ ผู้สนับสนุนผู้สมัครทุกท่านเรามั่นใจในคุณสมบัติของทุกท่านนะครับว่า สามสิบหก ท่าน จะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน หลายท่านนะครับมีพื้นฐานที่ดีทางหน้าที่ราชการนะครับมีอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดมา หลายท่านมีพื้นฐานที่ดีทำงานการเมืองกับพี่น้องประชาชนมาอย่างยาวนาน นะครับพี่น้องประชาชนเห็นภาพมาตลอด หลายคนมุ่งมั่นนะครับแม้ไม่เคยเป็นผู้แทนแต่ไม่เคยทิ้งพื้นที่ ก็ขอโอกาสให้กับพรรคเพื่อไทยครับเพื่อเราจะได้มาช่วยกันในการแก้วิกฤตครั้งนี้ ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนครับที่จะสนับสนุนพรรคเพื่อไทย เข้ามาอย่างแลนสไลด์ในภาคกลางครับหนึ่งร้อยหกที่นั่งนะครับขอเสียงข้างมาก นะครับให้กับพรรคเพื่อไทยเกินกึ่งหนึ่งร้อยหกที่นั่งความฝันของพวกเราที่จะออกจากวิกฤตเป็นไปได้ครับ
ค่ะนี่นะคะก็คือออกมาพูดถึงแล้วก็ขอโอกาสในการเข้ามาทำงานนะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอดูว่าหลังจากมีการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในครั้งหน้าเนี่ยคุณผู้ชมจะคว้าไปกี่เก้าอี้กี่ตำแหน่งนะคะขณะที่ทางด้านของนายประเสริฐจันทรรวงทองค่ะก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมุ่งมั่นที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทยดีขึ้นด้วยนโยบายที่ทำได้จริงแล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนจนสามารถลืมตาอ้าปากได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีตามที่พรรคนั้นยึดมั่นว่าเป็นหัวใจสำคัญหลักนะคะก็คือประชาชนเนี่ยเป็นศูนย์กลางจนพูดได้อย่างเต็มภาคภูมิว่าพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนเราพร้อมที่จะทุ่มเททุกสรรพกำลังในการทำงานดูแลพี่น้องคนไทยทุกคนเราและพี่น้องประชาชนจะจับมือกันสร้างปรากฏการณ์แลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดินเหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตที่ทำให้เราได้รัฐบาลของประชาชนที่แท้จริงทั้งรัฐบาลไทยรักไทยรัฐบาลพลังประชาชนและก็รัฐบาลเพื่อไทยขอให้พี่น้องประชาชนเลือกพรรคเพื่อไทยยกจังหวัดเลือกพรรคเพื่อไทยให้แลนด์สไลด์ทุกจังหวัดร่วมกันสร้างปรากฏการณ์แลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดินแล้วเราจะก้าวพ้นวิกฤตกลับคืนสู่การมีชีวิตและอนาคตที่ดีกว่าไปด้วยกันนั่นเองนะคะ
อืมนี่พรรคเพื่อไทยนะคะพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ก็ประกาศแลนสไลด์ทุกภาคเลย
ใช่
ที่ไปนะคะ
เดี๋ยวดู
ก็จะกวาดเอาสสให้ครบเลยนะ เข้าสภานะคะ
ค่ะ
ไปทำหน้าที่กันนะคะ ทีนี้ต่อมาค่ะ ไทยสร้างไทย ไทยสร้างไทยเนี่ยพอพูดถึงพรรคนี้ก็จะนึกถึง
อื ม คุณหญิงหน่อย
คุณหญิงหน่อย
ค่ะ
คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะคะ ประธานพรรคไทยสร้างไทยค่ะ ก็เปิดตัวเหมือนกัน แต่นี่เขาอยู่ที่อีสานไปอุดรค่ะพี่น้องเบิ่งแน่อันนี้เรียกว่า
ค่ะ
คับคั่งเลยนะ คุณก้อยนะ ที่สนามบิน
ค่ะ
พอแม่หน่อยลงไปที่สนามบินเท่านั้นแหละลงจากเครื่องนะคะ
โอ้โห
นี่นะคะ
กำลังใจท่วมท้นประชาชนมารอรับเลยนะคะ
ค่ะ อ่า ก็แฟนคลับของแม่ก็มานะคะ หญิงหน่อยนะคะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ไม่ว่าจะเป็นคุณสุพันธ์มงคลสุธีหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ คุณต่อพงษ์นะคะ คุณประวัติคุณอุดมเดชเดินทางถึงสนามบินนี่ค่ะบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะ เรียกว่าก็มารอต้อนรับคณะของไทยสร้างไทยนะคะมีประชาชนของจังหวัดอุดรธานี เรียกว่าล้นหลามแน่นเลย แล้วก็เชียร์ให้คุณหญิงสุดารัตน์เป็นลูกอีสานมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนอีสาน ประชาชนก็ขอให้คุณหญิงสุดารัตน์ในฐานะคนอีสานพรรคไทยสร้างไทยช่วยพี่น้องชาวอีสานนะคะ เพราะว่ามั่นใจว่าคุณหญิงสุดารัตน์ไม่เคยทอดทิ้งพี่น้องประชาชนนะคะ แล้วก็จะมาช่วยยุติความขัดแย้งแล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าให้ชาวอีสานได้ สังเกตนะคุณหญิงไปไหนมาไหนเนี่ยคุณหญิงชอบกอด
ค่ะ ค่ะ
ชอบกอดแล้วคนก็เข้าไปชอบกอดคุณหญิงด้วย
ใช่ อบอุ่นหรือเปล่าคุณเอื้อยเออ
นะคะ อะไรอย่างนั้นนะคะแม่แต่ก่อนนี้ก็เป็นอะไรนะว่าที่แม่ยาย
ค่ะ ค่ะ
ว่าที่แม่ยายนะคะ
ใช่ใช่
นี่ก็นี่ค่ะไปแต่ละจังหวัดก็จะมีหลายๆคนนะคะ เข้ามาทักทายห้อมล้อมคุณหญิงกันนะคะ
ค่ะ
คุณหญิงสุดารัตน์ท่านก็ทักทายแล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวอุดรธานีที่มาให้กำลังใจ ก็ยืนว่าในฐานะคนอีสานจะขอมารับความทุกข์ของพี่น้องเป็นภาระไว้บนบ่า
ค่ะ
จะไม่ทิ้งพี่น้องและขอทำภารกิจสำคัญ เพื่อทำให้คนอีสานของหน่อยหายจนหมดหนี้ มีรายได้ยั่งยืนให้ได้เห็นไหมได้ยินเสียงไหม เป็นนายกใช่ไหม
อืม ค่ะ
เออนี่นะคะมอบดอกมงดอกไม้กันบรรยากาศก็คึกคักเลยเปิดตัวนี้ก็ถือว่าเป็นพรรคใหม่นะที่จะไปต่อสู้กันแบบคึกคักเลยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในสมัยหน้าก็จะมีชื่อนี้พรรคไทยสร้างไทยนะคะก่อนหน้านี้ก็ส่ง
ค่ะ
ผู้ว่าลงสมัครใช่ไหมก็คือแดดญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ
ใช่ ค่ะ
จากนั้นคุณหญิงกับคณะนี่ก็เดินทางไปยังอำเภอศรีธาตุอำเภอบ้านดุงเพื่อพบปะผู้นำชุมชนเปิดตัวทีมผู้สมัครสสของอุดรแล้วก็ไปกราบสักการะเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมาที่เกาะคำชะโนดแล้วก็เดินทางไปเป็นประธานพิธีงานมหกรรมไทยสร้างไทยสร้างความสุขสร้างอาชีพเพื่อคนไทยทุกคนที่ลานคนเมืองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่อุดรธานีโอ้ช่วงนี้แน่นอนว่าหลายพรรคการเมืองที่
ค่ะ
อาจจะเปิดตัวมานานแล้วหรือว่าเพิ่งเปิดตัวเนี่ยก็ต้องเดินสายเปิดตัวว่าที่ผู้สมัคร
ใช
ก็ถ้านับถอยหลังตามไทม์ไลน์ตามปฏิทินการเมืองนี่ก็เหลือกันอีกไม่กี่เดือนนะคุณก้อยนะ
่ ใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีอุบัติเหตุทางการเมืองในช่วงนี้เกิดขึ้นนะ
ค่ะ
แต่ว่าการเลือกตั้งเนี่ยยังไงก็ใกล้เข้ามาแน่ใกล้เข้ามาแน่นะคะ
อืม ค่ะใกล้จะถึงยุคที่ต้องเปลี่ยนผ่านนะคะ
อืม
ของประเทศไทยแล้วจริงๆก็เรียกว่าคุณหญิงหน่อยเนี่ยยังได้รับคะแนนนิยมนะ จากชาวอุดรธานีเหมือนกันนะ
ค่ะอืม
จากดูจากภาพของการเข้ามาต้อนรับแล้วนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ